เหตุผลที่ควรเลือกเรียน Unlimited Inter Package แพ็กเกจใหม่ล่าสุดจาก Interpass ที่เรียนได้ไม่อั้นถึง ยี่สิบสอง วิชาค่ะ ไม่ว่าความใฝ่ฝันของน้องๆ จะเป็นการเรียนในสาย Business and Arts Engineering หรือว่าหมอรอบหนึ่งค่ะ อย่างแรก ถ้าน้องๆ ยังสงสัยอยู่ว่าการเริ่มเรียนอินเตอร์เราจะต้องเริ่มยังไง หรือยังลังเลค่ะ ว่าเลือกหมอหรือว่าเลือกวิศวะดี ให้แพ็คนี้เป็นตัวช่วยของน้องๆ ค่ะ แพ็คเดียวจบเลือกได้ทุกคณะค่ะ ใครที่ยังไม่รู้ว่าอยากจะเรียนอะไร วันนี้คิดแบบหนึ่งอีก สาม เดือนอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ค่ะ ด้วยความพิเศษของการเรียนแบบ Unlimited Inter Package เราจะมีผู้ช่วย Interplanner มาร่วมกันวางแผน ช่วยกันตั้งคำถาม ช่วยกันหาคำตอบ รวมไปถึงสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมพิเศษ อย่างเช่น Open House และ Company Visit และด้วยความพิเศษของการเรียนแบบ Unlimited Inter Package ทั้ง ยี่สิบสอง คอร์ส ครอบคลุม ครบถ้วนทุกวิชา ครบทุกสนามสอบภาคอินเตอร์ ไม่ว่าจะเป็น IELTS BMAT SAT SAT Subject Test CU-TEP หรือ TU-GET ไม่ว่าน้องๆ จะเปลี่ยนคณะที่อยากเข้า จะมีอะไรมากระทบแผนของน้องๆ ก็จะไม่สะดุดอีกต่อไป ไม่มีอะไรมาจำกัดความฝันของน้องๆ ได้ค่ะ ความพิเศษของ Unlimited Inter Package ตลอดระยะเวลาที่น้องๆ เรียนกับเรา ไม่ได้มีแค่เนื้อหาในหลักสูตรเท่านั้นนะคะ การที่น้องๆ จะประสบความสำเร็จในการเรียนได้นั้น ต้องอาศัยอีกหลาย ๆ ปัจจัยเลยค่ะ เราจึงคิดค้น Interpass Way ทางเดินที่ออกแบบมาเพื่อความสำเร็จของน้องๆ ไม่ว่าจะเป็น Simulation Test ฝึกทำข้อสอบจับเวลาเสมือนจริง เพื่อปิดจุดอ่อน เสริมจุดแข็ง Boot Camp ติวเข้มก่อนสอบทุกคอร์สทุกวิชา Test Bank ฝึกทำข้อสอบเก่าก่อนสอบสนามจริง บริการตรวจข้อสอบและ Feedback Part Writing and Speaking แบบไม่จำกัดจำนวนครั้งกันเลยทีเดียวค่ะ Mock Interview สำหรับการเตรียมสอบสัมภาษณ์ตลอดอายุคอร์ส โดยเจ้าของภาษาและทีมวิชาการ และพี่ๆ Interplanner ที่จะมาช่วยวางแผนตั้งแต่การอ่านหนังสือ การสอบ และติดตามผลอย่างมีทิศทางค่ะ การันตีจากทีมติวเตอร์และน้องๆ นักเรียนที่ประสบความสำเร็จด้วยหลักสูตรที่คิดค้นมาอย่างดี บวกกับทีมติวเตอร์ที่แต่ละคนล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์การสอน และโปรไฟล์ขั้นเทพไม่ธรรมดา ผนึกกำลังมาสอนตามความชำนาญและความถนัดในหลักสูตรต่างๆ ทั้งฝั่งภาษาอังกฤษ ฝั่งเลข และก็วิทยาศาสตร์ด้วยค่ะ เรามั่นใจค่ะว่าน้องๆ ที่เรียนกับเราจะมีความเข้าใจทำเกรดในโรงเรียนได้ดี สอบติดตามเป้าหมายที่ต้องการได้ ดูได้จาก Our Success Story ของเราค่ะ น้องๆ ของเราสอบติดคณะท็อปทั้งมหาวิทยาลัยในไทย และระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องบอมบอม นักเรียนทุนเล่าเรียนหลวง เอ็ม ไอ ที น้องเสียที่ หนึ่ง ไอ เอส อี จุฬา และน้องเพนนีค่ะ บี บี เอ จุฬาค่ะ สิ่งที่จะทำให้การเรียนประสบความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่หลักสูตร หรือว่า service ต่างๆ ที่พี่พูดมาเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือตัวน้องๆเองค่ะ ว่าจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ อย่าปล่อยให้คณะในฝันเป็นเพียงแค่ความฝันค่ะ ถ้าไม่ลงมือทำก็คงไม่เกิดความสำเร็จขึ้น เริ่มวันนี้เลยนะคะ